สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ กับเจ้าชุดแต่ง Deepal S ศูนย์ เจ็ด ที่มีดีไซน์แบบสปอร์ตดูเท่และไม่เหมือนใคร มากันที่รายการแรกเลยครับ ตัวนี้เป็น side skirt ของเจ้า Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับ ความพิเศษของตัวนี้นะครับ มันจะมีความยากในการออกแบบครับ ตัวบันไดข้างนะครับ จะเป็น สาม ท่อน เพราะว่าประตูครับจะเปิดแยกจากกัน เพราะฉะนั้นความยากของงานตัวนี้ก็คือจะทำยังไงให้ติดตั้งแล้วสามารถเปิดประตูได้ ซึ่งความพิเศษของตัวนี้นะครับ เราสามารถเปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าตัวสเกิร์ตเนี่ยมันจะมาขบกันและสร้างความเสียหาย เป็นโจทย์ที่ยากมากๆครับสำหรับการดีไซน์ของตัวนี้ครับ อลังการงานพรีเมียมขนาดนี้เราให้ลูกค้าแบบไม่กักเลยครับสำหรับดีไซน์ที่มีปีกแบบนี้ มีเขี้ยวแบบนี้ ดีไซน์ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าแน่นอนครับ ที่ต้องการเพิ่มความสปอร์ตและมีความเด่นชัด และที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็น diffuser ที่สามารถติดตั้งครอบกับของเดิมได้เลยครับ จะมีดีไซน์ที่ทำครีบออกมาให้ใหญ่กว่าเดิม และจะมีด้านบนตัวนี้นะครับที่เสริมมาทำให้ดูชัดมากขึ้นครับ ที่สำคัญการติดตั้ง diff ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเจาะรูด้วยครับ ถึงแม้เพื่อนๆจะเห็นว่าชิ้นงานมันดูใหญ่นะครับ แต่น้ำหนักไม่หนักเลยครับ ลายผ้าชัดเจน ความเงาฉ่ำจะสังเกตได้ว่ามีความเงาฉ่ำเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง detail งานแบบนี้พรีเมียมขนาดนี้ต้องมาที่เราแล้วล่ะครับ